สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nick and Tucky Smart นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Five Nights at Freddy's ภาค Help Wanted นะครับผม คำถามทำไมผมถึงไม่เล่นภาค หก ให้มันจบๆไปแล้วค่อยมาเล่นภาค Help Wanted อีกทีหนึ่งคำตอบก็คือผมเล่นภาค หก ไม่ผ่านไปทุกคน และผมก็อยากจะมาแบบว่า สร้างกำลังใจในการเล่นภาค Help Wanted ให้มันผ่านนะครับผม เพราะว่าดูสิ ดูภาค Help Wanted ดิครับ ดูด่านในนี้สิทุกคนมันเยอะมากเลยเว้ย คือ โอ้โห คือมันน่าเล่นทุกคนเห็นแค่นี้ก็โคตรอยากเล่นแล้วอะ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มเล่นตั้งแต่ภาคหนึ่งกันเลยทุกคน ไปเริ่ม new game กันเลยครับผม อย่าพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะมากความ คือเกมนี้มันเป็นเกมที่เคยอยู่ใน วี อาร์ ก่อนนะครับผม เริ่มแรกเริ่มใน วี อาร์ ก่อน และเสร็จแล้วก็มาลง พี ซี และเสร็จแล้วก็มาลงโทรศัพท์อีกทีหนึ่ง ซึ่งภาพมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆ วี อาร์ เลยครับผม ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ เหมือนจริงเข้าไปอีก แต่แบบให้อารมณ์เหมือนภาคหนึ่งไหม ก็ไม่ได้ให้อารมณ์เหมือนภาคหนึ่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ให้อารมณ์ ความสมจริงอ่ะ อันนี้ให้เต็มร้อยไปเลย เกมนี้ โอเค เปิดมาถึงเราก็ ไอ้นี่เลยครับผม เช็คของเลยว่าเรามีอะไรมั่ง เช็คของอะไรล่ะครับ มีของอะไรที่ใช้บ้างเนี่ย อันนี้คือปุ่มอะไร เปิดไฟ เปิด ปิดประตู โอเค แล้วก็แคม อันนี้ โอ้ บัก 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 โอ้ กระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง อืม อันนี้ผม เดี๋ยวผมกำลังหาแคมของ Foxy อยู่นะครับผม โอเค แคม Foxy คือแคม หนึ่ง ซี แล้วก็อันนี้ก็คือแคมที่ไอ้พวกนั้นมันชอบโผล่มา เปิดไฟเช็คเสมอ เมื่อเธอต้องการ โอ้โห เดินออกไปไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย มิวคอเป็น มิวคอบ่น บ่นน่ารำคาญว่ะ เออ โลโลโล โอเค โอเค เออ เข้าใจ เข้าใจ เออ รู้แล้ว ไม่ต้องพูดนะ เออ โอ้ เบลาเบลาเบลา เออ เสียงว่ะ เออ ตอนนี้ชิกะ ดีดีดุมดุมดุม ดมดมดมดามึงเหรอ เฮ้ย ทำไมเสียงฟ็อกซี่โผล่มาแล้วตัวมันไม่เห็นโผล่เลยวะ โอ้กอด โอ้ เล่นยากเลยเนี่ย ผมต้องตั้งศูนย์ให้มันดีๆก่อน โอเค อันนี้คือศูนย์แล้วล่ะ เอ่อ ชิกะ อันนี้คือ ตอนนี้ โอ้ มีชิกะกับบอนนี่หายไปแล้ว โอเค เช็คเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นชิกะหรือบอนนี่ ปิด ปิดได้ไหม มันแพร่มเยอะ มันน่ารำคาญอะ มึงเอ้ย เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย <laughs> มันหายไปไหนกันแล้ววะพวกนั้นอะ ผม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 ต้องเช็คแล้วครับโอเค เราจะเช็คอยู่แค่สอง cam เท่านั้นนะคือคือ cam สอง บี กับ cam สี่ บี นะครับผมเป็นตัว B หรือเป็นเลขแปดไม่รู้ ไม่น่าจะมีโผล่มาหรอกนี่มันเท่าไหร่ตีสองแล้วเนี่ย โอ้ มันแพร่มมากน่ารำคาญจังเลยทุกคน ขับเค้กเหรอ เฮ้ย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  เสียงเดินครับ เฮ้ยปิด ไอ้นาง โอ้ได้ยินเสียงเดินว่ะ น่าจะเดินกลับไปแล้วมั้ง อ่าฮ่า โอ้โหมันเคาะประตูประตูบุบเลยอะ น่าจะเดินกลับไปแล้วล่ะ ยัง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 มันหลอกเราอยู่ โอเค ผมไม่เจอชิกะแล้วนะตอนเนี้ย ชิกะมาชิกะมา <laughs> มันเดินอย่างนี้เลยอะ โอเคตอนนี้คือ บันนี่หายไปแล้วนะครับผมบันนี่อะไรบอนนี่ไปดิ โอเคเดี๋ยวชิกะหายจากตรงนี้แล้ว จัดเลย มันเดินกลับมาอีกแล้วปะเนี่ย โอ้บัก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  ทีม โคตรน่ากลัวเลยเว้ยทุกคน คือแม่งหันหันโคตรยากเลยอะ โอ้ god มันก็ยังไม่นี่เลยอะ ฟ็อกซี่ยังไม่ออกนะโอ้บันนี่บันนี่อยู่ บันนี่อยู่ใกล้เรา คือถ้าจอซ่าปุ๊บก็ปิดประตูรอบันนี่ได้เลยครับผม บันนี่ว่าอะไรบอนนี่ โอเค เช็คไปอย่างนี้นะครับผม แต่ผมว่าบันนี่มันไม่กล้าเข้ามาหาเราหรอกนะเพราะมันกลัวเราอะมันกลัวใน ความสามารถของเราเราพูดง่ายๆดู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 มันดิ จ้องตาไม่กระพริบเลยว่ะ แต่ไม่ น่าจะเดินมาหรอกมั้งมันไม่กล้าหรอก มันยังไม่ออกมาเลยนะน่ะ มันยังไม่ออกก็ปิดแม่งเลย โคตรเร็วอ่ะ ผมว่ามันต้องมีเวลา delay ในการ jump scare แน่นอนเลยอะ ไม่งั้นมาไอ้นี่หรอก ไม่งั้นมันก็ง่ายเกินไปดิ ทำไมผมเห็นตอนมันเดินกลับเลยวะ ชิกะ โอ้หันโคตรยากเลยอะ มันหันแบบงงๆจังเลยทุกคน ผ่านไอ้น้อง คืนหนึ่งครับผม แต่คืนหนึ่งมันบุกมันถี่มากเลยนะ มันแบบมันถี่เวอร์เลยทุกคน เฮ้ย ได้ของขวัญ ว้าว เฮ้ย ได้อะไรอะ ได้ตุ๊กตาบอนนี่ปะ อุ้ย ตุ๊กตาบอนนี่ ฟันเหยินด้วย ทำอะไรได้อะ เฮ้ย มาแทบแทบ แทบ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  อืม กด continue ไป คำบังคับยากเหมือนกันนะครับผม บังคับยากมากเลยอะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแบบอนาล็อกดีกว่า อันนี้เป็นคืนที่สองแล้ว ตอน อันนี้น่าแบบ ฟ็อกซี่น่าจะมาแล้วล่ะ ผมว่านะ โอเค continue ไปเลย <coughs> ปิดให้ทันฟ็อกซี่ก็พอ เอาจริง สำหรับคืนนี้ โอ้ เล่น เล่นง่าย เล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ โอเค เอ้ย ได้อยู่ พยายามปรับให้มัน ไอ้นี่ พยายามทำแบบให้คุ้นชินแค่นั้นก็พอ เออ made ritual Spring Spring Speed Spark Spring Spring Speak Q เออแพมอะไรไม่รู้เรื่อง โอเค เดี๋ยวผม เน้นไปที่กล้องของ Foxy เลยดีกว่า ผมจะได้รู้วิธีการเปิดม่านของมันด้วยไง เอาจริงๆ เพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นมันเปิดม่านเลย เพราะว่าตัดภาพไปมันก็เปิดม่านของมันอยู่แล้วอะ สงสัยมันต้องรอกระพริบแน่นอนเลย เฮ้ย ทำไมวะ เมื่อกี้ผมกดแคมของ Foxy ดิ โห หันโคตรช้าเลยอะ เฮ้ย คือผมกลับเข้ามาใหม่คือ ผมเพิ่งสังเกตหรือเปล่าว่า หรือว่าอะไร มันมีหุ่นไอ้ ไอ้นี่ด้วยเหรอ มันมีหุ่นอยู่ตัวหลังจอด้วยเหรอ ดูมันจ้องตาเราดิ จ้องตาโคตรน่ากลัวเลย ถ้าผม ไอ้นี่ ถ้าผมกดกลับมา มันจะยังอยู่ให้ผมไหม นี่เราได้อะไรมา นี่ วัด อืม ตุ๊กตาบอนนี่ ฮะ กลับเลยครับผม ทำอะไรต่อไม่ได้เลย เฮ้ย นี่มันหายไปจริงๆ แล้วมันหันไปข้างหลังสุดไม่ได้ด้วยนะ โคตรหลอนเลย โอเค เล่นคืนสองเลยครับ Let's go เราจะรับสายไหม รับสายไหมเถอะ ไม่งั้นมันก็โทรมา น่ารำคาญ เออ ฮัลโหล อ๋อ เปิดซับไตเติล อืม เช็คไปครับผม เอ้ย กดวางหูยังไงวะเนี่ย เกมนี้มันต้องเสียหายแน่นอน เกมมันบั๊ก <laughs> บั๊กที่ไหนล่ะ ไอ้น้อง มันเป็นฝีมือของ Glitchtrap Glitchtrap นะครับผม เป็นตัวที่อยู่ในโลกไซเบอร์นะ มันโคตรโหดเลยเว้ยทุกคน มันสามารถแฮ็กตัวหุ่น animatronic ได้แบบหลายๆตัวเลยอะ แฮ็กมาไล่ฆ่าคนอื่นเขาอะ ซึ่งตัวเวเนซ่าก็หนึ่งในนั้น โอ้ใจสัสควาย อืม ปิดก่อน หันมาเจอปุ๊บปิดก่อนเลย นี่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  เดี๋ยวผมจะปิดค้างไว้เงี้ยแหละ โอ้โห แบต โอ้โห โคตรเร็ว มันอยู่ที่เดิม ผมว่ามันต้องจ้อง จ้อง โอเค เฮ้ย โฟนกายมันแพร่มอะไรวะ น่ารำคาญวะ จบ มันหายไปแล้ววะ ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วครับ โอเค เราปล่อยไปเลย อืม What เฮ้ย ตัว Foxy มา ทีนี้เราก็วัดกับ Foxy เลยครับผม เพราะว่าชิกะไม่น่าจะโผล่มาหรอกมั้ง ก็คือ Foxy หายปุ๊บผมจัดเลย jump scare พี่น้อง ยังวะ แต่ปิดค้างไว้งั้นน่ะ คือผมยังไม่รู้ pattern โอ้ย ยัง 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 มันแค่กระพริบเฉยๆ ปุ่มปิดประตูคือปุ่มบน ให้ ให้มันรู้ก่อนว่าเราเจอมันแล้ว มันจะได้หายไป ปุ่มปิดประตูคือปุ่มบน เพราะฉะนั้นผมจะปิดให้มันทัน แบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับตอนนี้ สาม แต่อีสัตว์กลางฟู่ ยัง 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 เสียงอะไรวะ ทำไมเป็นเสียงดนตรีอ่ะมันคือตัวอะไรเนี่ย รู้เป็นฟ็อกซ์ไอ้นี่วะไม่ใช่ฟ็อกซี่ดิ เฟดดี้ยังอยู่เฟดดี้ยังอยู่เฟดดี้ตัวโหดสุดเลยมั้งเนี่ย โอ้จีสช่วย อันนี้ผมไม่กลัวฟ็อกซี่เลยนะผมกลัวจิกะนะ จิกะจิกะโปจิกะโปจิกะโป โอ้ยหกโมงสักทีเถอะ เดินไปแล้วมั้ง เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันจะตามบักไหม นี่เน่ โอ้ยจีส โอ้โหเสียง โอ้กลับไปบ้านที่เดิมแล้ว โอ้โห นี่ขนาดปรับให้มันแบบหมุนเร็วขึ้นนะมันก็ยังช้าสำหรับผมเลยอะมันยังช้ามากเลยแต่ ดำดำดำแล้วไอ้เหี้ย ดำ อะไรมันดำดำวะ ไม่ดำด้วยไหม เฮ้ยมุมโอ้ยมุมนี้ได้อยู่ เฮ้ยนี่หันเร็วอยู่ใช้ได้ใช้ได้แต่มันจะกดปุ่มมันยากอะสิ ชิด ไม่เป็นไร กดปุ่มยากไม่ใช่ปัญหาเราปัญหาเราคือเราจะ พ้นไหมอะ พ้นแหละ มันต้องพ้นจริงไว้ถ้ามันไม่พ้นก็หมดหมดเฮ้ยหมดปัญญาแล้ว เสียงโอ้ โหมันให้อารมณ์แปลกใหม่มากเลยในการเล่นทุกคน มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปิดแม่งเลย เข้าทางเดียวออกทางเดียวไอ้น้องนี่ก็ตีห้าแล้ว กับแบตอีกสี่เปอร์เซ็นต์จะรอดไหมเนี่ยเหลือสามเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ คือมันมาถี่มากทุกคนมันมาถี่แบบ ถี่โคตรๆเลยอะ มาไม่พักเลยอะผมว่า บัคของ Foxy น่าจะใช้ได้อยู่นะสำหรับ ตัวเกมภาคนี้นะครับผม เปิดของขวัญเลยอันนี้เราได้อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้คืนสามเฟดดี้โพ โอ้ my god เฟดดี้ยังเป็นตัวเดียวนะที่ผมที่ผมว่ามันยากสุดแล้วอะ สำหรับแบบว่าในโหมดเกม Five Nights นะครับผม เราได้อะไรมา อืม ไหนวะเนี่ยเหรอ ไหน ผมได้ละ ช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตฟ็อกซี่อ่ะ แล้วผมถือมันยังไงวะ อ๋อ อ๋อช็อกโกแลตฟ็อกซี่หายไปละ อะไรของเขาวะ บังคับโคตรยากเลยทุกคนก็อย่างว่ามันเป็นภาค วี อาร์ มาก่อนนะครับผมก่อนที่มันจะเป็น เวอร์ชันแบบว่า โทรศัพท์นะ มันก็ต้องบังคับยากมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วแหละ โอเคก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเกม Five Nights at Freddy's ภาค Help Wanted ในเกม Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งนะครับผมแล้วก็เล่นจบไปสองคืนแล้วนะ ซึ่งคืนต่อไปนั้นเราจะต้องเจอกับเฟรดดี้นะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะว่าเฟรดดี้ภาคเนี้ย มันจะบุกมาเป็นแบบไหนนะครับผมแต่ที่ผมรู้คือเฟรดดี้มันบุกโหดมากครับ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งว่า ผมจะผ่านได้หรือไม่แต่เอาจริงๆนะก็จะพยายามเล่นให้ผ่านแหละแต่ไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่าไง <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ภาพโคตรเหมือนจริงเลยเวนเฮ้ย